นี่รูหอยรากนะคะทุกคน ตัวเล็กตัวใหญ่มาลุ้นกัน นี่ ตัวใหญ่ใช้ได้ นี่ก็รูหอยอีกนะ เสียงเหมือนรากจะขาด อุ้ยไม่ขาดจ้ะไม่ขาด นี่นะ ตรงนี้ใช่ไหมเอ่ยใช่ไหม มีสองรูด้วย โอ้โห รู้สึกเหมือนจะตัวใหญ่ นี่จ้ะตัวใหญ่นะ นี่ตรงนี้ก็มีนะตัวหนึ่ง โอ้โหตัวใหญ่จ้าตัวใหญ่จ้า นี่ รากยาวๆเลยนะ นี่นะนี่นะ นี่จ้าตัวใหญ่เบ้อ